วันนี้ สิบสาม พรุ่งนี้ สิบสี่
ถูกต้องค่ะ
พรุ่งนี้ สิบสี่ จะมีรัฐมนตรีจากสี่ชาติด้วยกัน
ค่ะ
บินเข้าอิสราเอลประกอบด้วยรัฐมนตรีต่างประเทศจากแคนาดา อิตาลี เยอรมัน และรัฐมนตรีกลาโหมจาก
สหรัฐอเมริกาจะบินเข้าอิสราเอล
รวมสี่ชาติรวมสี่ชาติ ไม่ลืมใช่ไหมครับ สิบสอง ตุลารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบินไปรออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
สิบสี่ ตุลารัฐมนตรีต่างประเทศอีกสามชาติแคนาดาอิตาลีเยอรมันจะบินไปสมทบเพื่อพูดคุยกันที่เทลอาวีฟ
ค่ะ
ขณะเดียวกันรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐก็
สหรัฐ จะบินเข้าวันนั้นด้วย
ก็ก็ก็บินเข้าวันนั้นด้วย
ใช่ สิบสี่
คำถาม ไปรวมกันที่นั่นเพื่อหาทางออกให้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น หรือจะไปยุให้รบ
หรือ
แต่ผมก็เชื่อแต่ผมก็เชื่อนะอิตาลีเยอรมันเยอรมันอิตาลีเยอรมันแคนาดาเนี่ยธงของเขาชัดเจนคือจะหาทางลงให้กับสถานการณ์
รู้นักคิดอะไร แคนาดา ลง ใช่ ท่าที
แต่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
วันก่อนผมเห็นภาพเห็นคลิปส่งหน่วย หน่วยซิล
หน่วยซิล
แล้วก็ Air Force
ค่ะ ไปแล้ว
Air Force Army
ไปแล้ว
โอเคว่ากันไป
ไปกันเรียบร้อยแล้ว อืม
ว่ากันไป
ค่ะ
จะจบไหมเนี่ย
สถานการณ์ตรึงเครียดมากนะคะต้องบอกเลยนะคะ
จะจบไหมเนี่ย
รุ้นกันเป็นแบบรายวันเลยนะคะ ภาวนาเลยว่า
จะจบไหมเนี่ย
วันที่ สิบสี่ อาจจะมีข่าวดีออกมาหรือเปล่า ไปรวมกันแล้วอาจจะมีทางออกหรือเปล่า อืม
ผมว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก
ค่ะ
ถ้าคุณทำกับ รัฐมนตรีอิหร่านอย่างนั้นคุณคิดว่ามันจะจบไหม
ไม่จบ พูดตรงๆเลยนะ ถ้าสถานการณ์แบบนี้ไม่จบเหมือนไม่คุยแล้วอะ
โอเคเอากันอย่างนี้ เอากันอย่างนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของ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 อิหร่านที่บินเข้าซีเรีย
ค่ะ
จะด้วยวัตถุประสงค์อะไร
อืม
ก็แล้วแต่
ค่ะ
จะบินเข้าซีเรียไปสุมไฟสงครามหรือจะบินเข้าซีเรียเพื่อช่วยดับไฟสงคราม
เจรจา อืม
จะอาเจนด้านไหนก็แล้วแต่ แต่การที่ทหารของอิสราเอลกระทำดังนั้น มันทำให้การเจรจานะเป็นไปได้ยากเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
ต้องเข้าใจนะ ต้องเข้าใจนะว่ากันที่จริงนะ จะอิสราเอลจะฮามาสจะปาเลสไตน์เผลอๆจะเป็นสงครามตัวแทน
ค่ะ
ข้างหลังนั้นมันมีอะไรอีกเยอะมากทีเดียว
อืม
ข้างหลังอิสราเอลเราก็เห็นสหรัฐ
เห็นค่ะ ชัดค่ะ อันนั้นชัดค่ะ
ข้างหลังฮามาสเราก็เห็นอิหร่าน
ค่ะ
ถูกไหม
อันนั้นก็ชัดเหมือนกันค่ะ อืม แล้วมีอื่นๆอีกใช่ไหมคะ คุณดนัย อืม
ดังนั้นเรื่องนี้ถ้าจะจบ ทั้งฝั่ง ข้างหลังของฮามาสว่าอย่างไรข้างหลังของอิสราเอลว่าอย่างไรใช่ไหมครับ
มันต้องไปชัดตรงนั้นก่อนนะคะ ข้างหน้ามันถึงจะจบได้ อืม
จะมีธงสุมไฟสงครามหรือจะมีธงเข้าไปเพื่อหาทางดับไฟสงครามผมไม่ทราบหรอกข้อมูลยังไม่เข้ามา
ค่ะ
แต่ action อย่างนี้ของอิสราเอลมันจะทำให้การพูดจาต่อไปมันยาก
เหมือนไม่คุย
มันยากอะมันยาก
ใช่มันยากนะ น่าเป็นห่วงนะคะตรงนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงค่ะ
ยากยากยากน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วง